สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กะอังกอร์กะสิมาอัปเดตหนูน้อย เจ้าเพชรกับเจ้าพลอย อังกอร์ก็ได้เอามาปล่อยใส่ท่อใหญ่จ้าวันนี้เอามาส่งบ้านใหญ่เพิ่นอยู่ในกระปุกมันก็คับแคบเนาะจ้าเนาะเบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นสนุกแล่นพุ่น <laughs> อยู่บ้านใหญ่กว้างจ้าบัดนี้ อยู่ในท่อจั่งสิได้ใหญ่ไวๆจ้าเพิ่นเซากินนมแล้ว กัดเป็นแล้วกินเป็นแล้ว อันตัวแล่นไปแล่นมาน่ะก็อันบักเพชรเด้นั่น บักเพชรจ้านั่น นี่อีพลอยอยู่ข้างๆพุ่นแล่นหน้าแล่นหลังอยู่บักเพชรพุ่นน่ะ กระโดดข้ามเขาเก่าอีก เขาหูดอ่อนอิดแล้ว อันตัวที่เขาหูอิดนะการตัวผู้เด้อจ้าบักเพชร ตัวนั้นก็เป็นอีหนูพลอย อีหนูพลอย หนูพลอยน่ะอยากกัดคนจ้าพี่น้อง อยากหายอยู่หนูแม่ หนูตัวเมียจ้า เบิ่งเสียงกัดอันอิดอยู่ขวดๆอยู่พุ่นบักเพชรแล่นเข้าหูอิด อันนี้อีพลอยอันนี้เบิ่งมันเข้าหูอิดไปกัดขวดๆเพชรนี่นะขี้ดื้อคัก แต่ว่าบ่กัด ดื้อแต่ว่าบ่กัดคน
แต่ตัวบ่ดื้อมันกัด
แต่ตัวเมียกัด ตัวนั้นตัวถึก
กินจื้อ
กำลังสำรวจบ้านใหม่อยู่
กำลังจัดที่นอนใหม่ สินอนใส่นอมื้อแลงนี่สิว่าตัว
กำลังสำรวจบ้านจ้า
นอนไปนอนเด็กนอนจักอยู่
หาขุดหากัดสำรวจ
ก็จะ
กัดอิด
ก็ไปอีกแล้วแล้วมันก็เอาฟางเข้าไปเฮ็ดบ่อนอนข้างใน
กล้องตัวนี้บ่ค่อยงามปานใด
ไม่ได้หมด เอา
อันนี้เจ้าเพชร ต้มเตี้ยมต้วมเตี้ยม
อยากได้
อันนี้อีหนูพลอย หนูพลอยตัวนี้กัดก้นจ้าตัวนี้ ตัวนี้กัดก้น หนาแหลมๆขนฟูๆเบิ่งผลนะมันเลี้ยวเบิ่งกล่อง <laughs> ฮัลโหลว่าไง ไอ้เพชร ขี้ดื้อ เพชร เพชร เพชร
หาที่มันไผเอิ้นชื่อ
เพชร น่ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อ
กินน้ำ
หึหึหึเอ้าตามอีทแล้วบัดนี้ ปากเวอร์แล้วบ่บัดนี้ บักเพชร บักเพชรตามอีทแล้วขี้ดื้อจ้าเพชร แต่ว่าบ่กัด อีพ่อนี่บ่ค่อยไปเป็น มีแต่นั่ง เอ้า <laughs> ขนมันสิฟูๆเนาะแม่ตัวแม่เนาะ เฮ็ดอุ้มคุมอยู่ เบิ่งบักอันนั้นขี้ดื้อครับแล่นหน้าแล่นหลัง มองกล้องหน่อย เห็นเพิ่น อีพ่อย ดูสิแล้วหนู อังกอร์ก็สิพาไปเบิ่งอัน ท่านเจ้าขุน บ่อนี่ก็สิเป็นหม่องนอนเด้อจ้าพี่น้องหม่องนอน อันนั้นก็สามตัวนะกะ สิเป็น อันอีกำไลเงินอีกำไลทองกับ กับบักทองคำจ้า เบิ่งเพิ่นนอน
มันนะมาบอก
ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ากล่องนี้มันบ่ค่อยงามปานใด กล่องที่งามมันอันแบตเบิดกำลังชาร์จ กล่องตัวนี้มันก็เลยเป็นมั่วๆเพราะว่าต้องใส่แฟลชเปิดจ้าพี่น้องมันมืดอยู่ในท่อ อยู่ในท่อจ้า พ่อแม่ลูก โอ้ว่าแม่นอันนี้ผัวเมีย <laughs> ผัวหนึ่งตัว
มีหน่อยมีหน่อยไม่ไง
ตัวแรกนี่สิเป็นตัวผู้เด้อจ้าอันสองตัวข้างในน่ะสิเป็น ตัวแม่จ้าเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องพอบ่เพเวอยู่พี่น้อง <laughs> ตาฮักบ่จ้า เป็นตาฮักบ่ ทองคำ ทองคำกับกำไรเงินกำไรทองจ้า ทองคำ อันนี้ก็สิเป็น หมองนอนจ้าพี่น้องหมองนอนเนาะหมองนอน ถ้าหมองกินมันก็สิอยู่หมองนี้จ้า นี่จ้าหมองนี้สิเป็นห้องของครัวห้องอาหารหมองกินหมองขี้เนาะจ้าเนาะ กะกะสีหกๆจักหน่อย เพราะว่าหมอง คอกหนูก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องสิมี สิมีอ่างน้ำ อ่างน้ำกับ กับหมองข้าวจ้าข้าวเปลือก กะขี้หนูกะสิ ยายเต็มอยู่จ้าก็มีหมักแตงแหน่หัวมันให้กิน ไก่หญ้า กินหญ้ากินหัวอาหารกินข้าวเปลือกกินห้ำผสมปนเปื้อกันไปจ้า จ้า พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้อังกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า มื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่ง คอกหนูจ้า ตัวผู้
ดึงกล้อง
เพิ่นหวงเมียจ้าพี่น้อง บักทองคำหวงเมียจ้า ตอนนี้เมียเพิ่นก็กำลังสิท้องนะจ้ากำลังตั้งท้อง ก็อีกบ่กี่เดือนก็สิคลอดจ้าพี่น้อง อีกบ่กี่เดือนก็สิคลอดแล้ว <laughs> อ่ะมองกล้องหน่อยหนึ่งสองเช็ค เอาเสียงบักแค่รถ ไว้ส่ำนี้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย